ตงตงออกมาพูดแล้ว หลังตกเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามอง ก่อนหน้านี้มีแฟนเพจได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุว่า คู่รักหวานเวอร์ เขาไม่หวานกันแล้ว ไม่กดไลค์ถี่ยิบ แฮชแท็กบางอันหายไป ซึ่งชาวเน็ตหลายคนต่างพุ่งเป้าไปที่คู่รักพระเอกดัง อย่างตงตงและสาวเบสรักวนี พอหากเข้าไปส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็ห่างหายจากการโพสต์ภาพคู่ไปสักระยะ แต่ไม่นานหลังจากเป็นข่าวทั้งคู่ได้ควงกันไปดูบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ล่าสุดหนุ่มตงตงได้ออกมาเผยว่า เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถห้ามใครได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น เมื่อมีคนถามเข้ามาว่า เมื่อก่อนสนิทกันจังเลย ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม คือจริงๆ ส่วนผมกับเบสเจอกันน้อยมาก จะเจอกันทีแบบเลิกกองละคร ต่างคนต่างงานเยอะ แต่พอมีเวลากันก็จะแชร์ภาพโมเมนต์ให้แฟนๆ ได้เห็นเหมือนเดิม งานเยอะก็ทำให้ห่างกันบ้าง แทบจะไม่มีเวลาที่ไปถ่ายอะไรสนุกมาให้แฟนๆ ได้ดูกันเลย น้องเบสอาจจะรู้เรื่องนี้ แต่น้องไม่ได้พูดอะไร คงไม่อยากให้ผมไม่สบายใจ พอน้องเห็นผมว่าทำงาน 7 วัน แทบไม่มีเวลาพัก เราทั้งคู่ผ่านอะไรมาเยอะมาก ไม่อยากให้เครียดกับเรื่องแบบนี้ ไม่เคยคิดว่าต้องทำคอนเทนต์เพื่อจะมาสยบข่าวต่างๆ ผมทำอะไรก็ได้ ขอแค่ให้น้องยิ้มได้ก็พอแล้ว ส่วนเรื่องที่พ่อบอกว่าให้ขายเสื้อ 100,000 ตัวเพื่อเป็นสินสอด เป็นการแซวเล่นๆมากมาย แต่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น และสิ่งนี้ก็คือผมทำแล้วมีความสุขมากมาย อยากให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ส่วนเรื่องแต่งเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่า